สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ได้หยังกินครับปุ๊บปั๊บ
ตีนไก่
<laughs> ยำข้าวปุ้นจ้ะ ยำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่นำ ปุ๊บปั๊บมักกินตีนไก่ มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง
มาเลย
กินเลยครับ ตีนไก่ตีนใหญ่ๆ มาจ้ะพี่น้อง
แซ่บๆ นำกัน
ใส่หมูยอใส่ปลาทูนำด้วยจ้ะ แซ่บบ่ เส้นข้าวปุ้นยาว เอาพอ เป็นไงปุ๊บปั๊บ
แซ่บ
กินบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ เป็นไงลูก
อร่อย
มักหลาย มักแหนตีนไก่ เอาไว้นี่ตัวเนาะ เอาไว้หยังหั่น <laughs> เห็นแล้วตีนไก่แล้วมันกินบ่ข้าวปุ้นน่ะ กินบ่ โอ้ย แต่ตีนไก่เลยลืมข้าวปุ้นเลยบัดนี้ เป็นไงลูก เฮ็ดแบบเปล่าๆ กินไก่เลยบ่เปื่อย <laughs> กินหนักเลย เอาผักไปลูก น่ะ ผักสลัดดึงเอา พี่นะพี่น้อง ยังติดแขวบ่ สดน้ำแซ่บๆ ไปไหนลูก เอาอันไหม เอาอันไหม ใส่หมูยอตอนยังไงเลยพี่น้อง
ไม่พอแล้วมั้ง
เผ็ดบ่ กินน้ำละ
หนูเผ็ด
ปุ๊บปั๊บอิ่มแล้วว่าซั่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง
แม่ไม่อยากกินตีนไก่นะ
กินเส้นไหม
รสขมเลยตีนไก่ อะไรขมๆ วะ
อะไรขมๆ มันกินถูกผักหรือมั้ง เอาอีกบ่
มันก็ไม่ขม ว่ามันผสมกับอันนี้
อันไหน
อืม
กินผักอันนี้ดูหนึ่ง แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น เป็นได้ได
เป็นพอเลี้ยงอ่ะ
อิ่มแล้วบ่ เช็ดออกแน่ปาก เอ้า เอ้า เช็ดปากแน่ อ่ะ ท่าน ปุ๊บปั๊บบอกว่าอิ่มแล้ว อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดอะไร เอา สรุปอิ่มไปนี่
เนี่ย
อิ่มแล้ว เอา ฝากพี่ฝากน้องกดให้แน่ ฝากกดอะไร
ฝากกดแชร์
กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มื้อนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้า
ช่องแม่ลูก
ชวนกิน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยัง เอา แม่นอิ่มบ่นี่